พิมพ์ไปเลย
คือฟ้าใสเป็นไรฮะ
อวย
อยากรู้มากมากเลย <coughs> ไอ้ของ
ได้ได้ได้
ฟ้าใสเป็น CPU
เออ
เฮ้ยเหี้ยฟ้าใสไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
กูให้เลย
มึง
ว่าแต่เข้าใจอะไรบ้างอ่ะ
ลองอย่างเดียวดิ
กูอยากรู้ว่าเมื่อคืนกูรอไปเพื่ออะไรในเมื่อกูรอไปแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลย ในอีเวนต์โง่
เออกูไม่รู้เลยแต่เห็นโลกนั้นมันมีแบบอะไรมันแบบมันเป็นเงามังกรเนี่ยกูเลยเอ้ยอยากไปว่ะ
เอ้ยฟ้า
แต่
ใสไม่เข้าใจอะไรแล้ว
ๆ
กูพิมพ์เล่นๆแม่งไง อ่ะแล้วฟ้า
เอ้าค้าง
จะไม่เข้า
เมื่อคืนกู
เอ้ยเอ้ยถามฟ้าใสชอบดูกังฟูแพนด้าป่ะ
ระเบิด อยาก
เอ้า เออ
เอ้า
เครื่องกูไปหมดละ
เอ้าเอ้ยเวลาฟ้าใสเหี้ย
เออ
เกี่ยวเหี้ยกับวอล์ก เกี่ยวกับวอล์ก
ไอ้เหี้ยเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
วี มันอ่านว่าวิดีโอเพื่อนวิดีโอ
มันเกี่ยวเหี้ยกัน วะ
Is best to down is get to the all the
เอ้า what the heck
เขารำคาญเนี้ยไม่ต้องไปเล่นเขาเขารำคาญเนี้ย
เอ้ยฟ้าใส
เอ้ย
อ้าฟ้าใส
เอ้ยกูขอลองพยายาม ขอพยายามอีกสักนิดหนึ่งเลย
เอ้ยถามฟ้าใสไปอยากใช้เวทมนต์เว้ย
แป๊บนึง
สาเหตุที่กูเข้ามาคุย ขี้เกียจหรอ
เออ what the
คนอื่น เขาติดอยู่โอเชียน
แต่ทำไมกู
กูวันเดียวกูผ่านโอเชียนเลย
ทำไม เดี๋ยวนะทำไมหูฟังกูมันได้ยินข้างเดียวอะ
พัง
ขอเช็คแบบ
หูฟังดับเลยเฮีย
พังบอกวะ
ดีมึงติดอยู่ไหนวะมึงติดอยู่น้ำแข็งใช่ปะ
ไม่กว่า
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
กูว่า Discord ปะกูว่า Discord ปะเพราะกูก็ได้ยินสองข้างเหมือนเดิม กูเป็นมึงกูได้ยินข้างเดียว
กูอยู่ด่านทะเลทรายอะกูกำลังจะไปหาไอ้
เอ้า
หมี
What the heck กูยังไม่ได้ทันพิมพ์เหี้ยเลย แล้วนะว่าถึงความรักกูว่าเหมือนเดิมมึงกูเอง What the heck ทำไมทีอย่างงี้ฟ้าใสเข้าใจ เรื่องไม่ทันพิมพ์เลย
พิมพ์ลิกโลใส่ฟ้าใสไป
KUY มึงต้องพิมพ์ว่า KUY on HEE
ยิงส่งยิงค้างไอ้เหี้ย
ไอ้ภาษาคือเหี้ยมาก
อะไรวะกูจะถามฟ้าใสซะหน่อย
กูบอกแล้วให้พิมพ์ว่า KUI on HEE
อ่ะสักครู่แป๊บนึงเครื่อง ไอ้เหี้ย เครื่องแม่งไม่ไหวแล้วแน่เลย แม่งจิ้มอะไรไม่ติดไอ้เหี้ย
ฟ้าใสเหี้ยฟ้าใสไม่ค่อย
พอ
ฟ้าใสไม่
กูใส่เปอร์เซ็นต์แบบ
ใจได้ใจโชคดีมีสง่าราศี
อืม
ไม่เอา
เอ้ยกูมีเรื่องจะสารภาพอ่ะ
อะไรอะ
กูแอบอัดคลิปไว้อะ
ว่า
เออฮัลโหลพี่เนี่ยนะ
กูมีเรื่องจะสารภาพเว้ย
สารภาพว่ามึง เกลียดที่สุดในโลก
เออกูแอบอัดคลิปไว้
เออเออน้องสบายใจ
เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เกลียด
อืม
ที่มึงถามตอนแรกเกี่ยวกับเลน
ไอ้เหี้ยกูโดนยิงแล้วว้า
ใช่ใช่เลย
ทำไมกูขอ
ไม่มีใคร